สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับผมและผมไม่ได้ให้เห็นนะ แต่นี้ของผมก็จะประมาณนี้แหละ <laughs> ไม่ให้ดูอะไรแล้ว <laughs> คือผมเลิกทำ YouTube อันนี้แล้วนะ แต่ผมจะไปสร้างช่องใหม่ ซึ่งช่องมีชื่อว่า เดี๋ยวแป๊บนึงปิดก่อน เครื่องเก่ามันพังไปแล้วนะครับทุกคน มีโอกาสก็จะ มีโอกาสนะ ผมยังไม่มีผู้ติดตามเลยครับ ชื่อช่องว่า นี่ โอ้โห นี่นะ ให้เห็นบ้าง มันไม่โฟกัสอะ นี่จะเป็นตัว GO เนี่ยผมเขียนให้ดู แป๊บหนึ่ง เขียนให้ดูแป๊บ หลุด หลุดอีก แป๊บนึงนะ หาหน้ากระดาษ นี่ ใช้กล้องถ่ายแบบ ลายมือมันก็จะเปลี่ยนไปนิดนึง นี่พิมพ์ได้ พิมพ์ได้แค่อันเดียว ว้าย กระดาษหล่น นี่นะ ชื่อช่องผม Go FFU นะครับ ไปติดตามนะ อันนี้ช่องใหม่นะ ช่องเก่ามัน อันนี้มันหลุดครับ ใช้แท็บเล็ตนะ เอ้ย เราใช้แท็บเล็ตการถ่ายก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ บาย แค่นี้เลยครับ บาย